ลูกค้าที่บุคคลธรรมดาเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาแวต
อืม
พอไม่เอาแวตเนี่ยเราก็เสนอบริการแบบรวมแวตไป
อืม
แล้วก็ให้ทางบัญชีก็คือพี่สาวเนี่ย ยื่น ภาษีแบบ รวมแวต
อ่า
ให้กับกรมสรรพากรเพื่อที่เสียภาษีรายเดือน
ครับ
แต่พี่สาวอะค่ะเราไปเจอข้อมูลว่าไม่ได้เปิดใบกำกับภาษี แล้วก็ไปเอารายได้นะคะที่เอ่อขายให้กับทาง
ลูกค้า
ลูกค้า เอาเข้าส่วนตัวอาจารย์
หมายความว่าตอนที่ไปเก็บตังค์เนี่ย
ใช่เอาเอา
ก็ให้ให้โอนเข้าส่วนตัวไม่ได้เข้าเงินบริษัท
คิดว่าอย่างนั้น
อืม
อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เฮียยาคิดว่าน่าจะโอนเข้าส่วนตัวหรือเปล่าเพราะมันไม่ได้ถูกบันทึกบัญชี
อืม
ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ส่วนหนึ่งบันทึกบัญชีก็ตั้งเป็นหนี้สงสัยจะสูญเอาไว้
อืม
ที่ลูกค้าเขาจ่ายมาแล้วนะคะดังนั้นเนี่ย เฮียเขาก็เลยไปตามกับลูกค้า แล้วลูกค้าก็บอกนี่ไงหลักฐานจ่ายเงินและจ่ายไปที่ลูกสาวของพี่สาว อ่า
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นก็คือตำแหน่งที่ปรึกษาใช่ไหม
ใช่ใช่เขาให้เขาวานให้ลูกสาวเนี่ยไปตามเก็บเงิน
อ่าอ่าแล้วแทนที่จะให้โอนเงินเข้าบริษัท เพราะมันเป็นธุรกิจของบริษัท
ใช่
ดันโอนเงินเข้าส่วนตัว
ใช่ใช่
อ่าแล้วมันมันไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงต่อ
อ่ะเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยด้วยมูลค่าเงินเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะหลักแสนเนี่ยแหละเราก็เลยบอกว่านั้นเดี๋ยวเราเอาข้อมูลตรงนี้ละกันเอาไปถือว่าถือโอกาสไปเจรจาบนบนนั้นด้วยว่าเราเจอตรงนี้นะแล้วก็คุณจะว่ายังไง
อืม
อ่า
อ่า แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอาเงินไปเท่าไหร่ด้วยป่ะ
ถูกแล้วก่อนหน้านั้นอีกล่ะที่เราไม่ใช่ที่เราไม่ได้ดูอีกล่ะ
คือเฮียไม่เคยดู เออ
แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่ถ้าเกิดคุณจะเดินหน้าคดีต่อเราก็จะคุณก็มีโอกาสแพ้ด้วยนะแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินยังไงนี่คือหลักฐานที่ฝั่งเรามี
อืม ครับ
คุณจะสู้คดีต่อไหมหรือจริงๆแล้วเอาอย่างนี้พวกนี้เราจะทำเป็น
เราไม่ร้องคุณ
แบบว่าไม่ไม่อาไม่ฟ้องไม่อะไรคุณนะไม่เอาเรื่องขอให้คุณเนี่ยก็จบจบกันไป
ไม่เอาเรื่องอ่า จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเราไปตรวจถึงมูลค่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมาแล้วแต่ไปเข้าส่วนตัวเนี่ย มันอาจจะเป็นมูลค่าที่เฮียแบบว่า เฮ้ย ยอมความไม่ได้ว่ามันเยอะมหาศาลเพราะได้ข่าวว่าธุรกิจของเฮียเนี่ยมัน
คือคือคือ
ทำธุรกิจมีรายได้แต่ไม่ไม่มีสภาพคล่องด้วยช่วงท้ายๆอ่ะ
เออใช่ค่ะอาจารย์แต่ว่าครั้งนี้เราก็เฮียเองนะก็ไม่อยากฟ้องพี่สาวด้วยถ้าจบกันด้วยดีก็เออจบไปเถอะแล้วก็สองเนี่ย
อ๋อ <chuckles>
เขาก็ต้องไปเสียเวลารื้ออีกค่ะอาจารย์มันก็ค่อนข้างเสียเวลาเยอะอะค่ะ
อืม ครับ
ก็เฮียก็ว่าเออถ้าเกิดจบกันได้อะก็ก็จบ